จริงๆช่วงที่พักไปที่หยุดเว้นไปจากการเล่นดนตรีเนี่ย สองปีเนี่ย มันเห็นอะไรอีกเยอะเลยมันแบบ ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรอีกเยอะมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมันมีสมาธิโฟกัสกับเรื่องเนื้อหากับเรื่องอะไรที่เราต้องการจะพูดต้องการจะค้นหามันด้วยก็ได้ เพลงนี้อยู่ๆก็แบบตื่นมาก็รู้สึกแบบเริ่มคิดถึงงานเล่นคอนเสิร์ตแล้วอะคือเราห่างจากบรรยากาศนั้นมานานแล้วก็ก็ลงมานั่งหยิบกีตาร์เล่นตรงนี้เลย แล้วแม่งก็มาเลยนะเพลงเนี้ยเล่นปุ๊บก็ทำนองนี้เลยอะคอร์ดนี้เลยแบบชุดคอร์ดนี้มาไอ้เหี้ยมาวะได้วะก็เลยแบบ เออเออทำทำแล้วก็อัดอัดเก็บไว้แล้วเนื้อหาผมมาเรียบเรียงทีหลังจากสิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราเล่นเพลงนี้วะเรานึกถึงเสียงเพลง แฟนเพลงหรือหรือการเล่นดนตรีเป็นคนคนหนึ่งว่าแบบ เออเราเรายังอยากที่จะแบบ อยากจะบอกอะไรเขาอยู่ยังมีอะไรที่เรายังอยากจะทำอยู่ยังไม่อยากจะหยุดตอนนี้ก็เลยเรียบเรียงออกมาว่าน่าจะพูดประมาณไหนบางครั้งเป็นเรื่องแบบความรักอะไรเงี้ยก็เลยเนื้อมานี้ เนี่ยมันมาพร้อมโน้ตนี้เลยพอเล่นปุ๊บแล้วมันแบบมันโผล่มา
พอคุยกับทางวินแล้วก็จะมีป๊อกอีกคนหนึ่งที่ทำกันสามคนก็เห็นตรงกันว่าเพลงนี้น่าสนใจงั้นเราก็เลยนัดกันขึ้นโครง
อืม
demo กันนะฮะ
อืมอืม
ช่วงระหว่างขึ้นโครง demo ใส่ทำนองอะไรเงี้ยเราก็คุย concept เพลงไปด้วย
อืม
ว่าแบบเอ่อเพราะว่าวินเขาจะเป็นคน คิดไว้อยู่แล้วว่าเวลาเขาจะแต่งเพลงแบบนี้เขาจะนึกถึงเรื่องราวของอะไรหรือตัวเองผ่านอะไรมาแล้วมีอะไรที่อยากจะพูดออกไปอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยมาจากวินแทบทั้งนั้นนะ
อืม
แล้วก็วินก็มาถ่ายทอดแล้วเราก็ทำให้เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
พี่ว่าตรง เอ สอง บรรทัดที่สองอยู่กับใจที่วุ่นวายตรงสับสนพอเป็นเสียงยาวแล้วบางทีมันอาจจะดูแบบ
ฮะ อ๋อ
ดูดูไม่แมนเท่าไหร่
อ๋อ
ทบทวนอย่างกับนาฬิกาที่เดินไปอยู่กับใจที่วุ่นวายสับสน
เออ ที่วุ่นวายสับสน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
สน
วุ่นวายสับสน
เอออย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะฮะ
อย่างนี้ไปเลย ตอนคิดได้ครั้งแรกยังไม่ได้ส่งไป แล้วผมเอาเพลงนี้มาเหมือนปรับปรุงอีกหน่อยนึง ปรับคีย์ตอนแรกคีย์ที่คิดได้มันสูงกว่านี้สูงมากเลย แล้วพอลองแล้วก็ยังแบบมันไม่พอดีคีย์อ่ะก็ไปทำเพลงอื่นทำเพลงอื่นไปก่อนแล้วกลับมาทำเพลงนี้ใหม่ปรับคีย์ดิลดคีย์ลงมาครับคีย์ให้พอดีปรับเมโลดี้ยังไงให้มันแบบไม่กระโดดเกินไปอะไรเงี้ยพอปรับเสร็จปุ๊บเฮ้ยเรียบร้อยแล้วว่ะ แต่เรียบร้อยก็คือมีแค่ กีตาร์คอร์ดแล้วก็เมโลดี้อะครับเนี่ยสองตัวเนี้ยพอเริ่มลงตัวแล้วก็ส่งให้พี่มอนแต่ตรงอื่นก็ไปทำด้วยกันกับพี่มอนพี่ป๊อก
ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไปอ่ะกูก็คงต้องขอพูดคำนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม
กูเข้าใจได้
เออเออเออ เออนะ
อืมแล้วพี่ว่าร้องคำว่าเวลาวินร้องคำว่าเวลาดีกว่าร้องคำว่าชีวิต
ดีกว่าเนอะเออเออ ผมรู้สึกคล่องกว่าเหมือนกัน
อืม
โอเคไม่ติดฮะ
พอร้องเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs>
ก็คือเหมือน
ในความจริงเมื่อจากกันไปมันอาจจะสายเกิน
ใน คือความเป็นจริงเนี่ย เวลาที่เราจากกันไปทุกอย่างมันสายไปอยู่แล้ว
อืมอืมอืมมันก็มันก็ได้เหมือนกัน
อืมตีความไปตรงนั้นก็ได้
เออ อะไรอย่างนั้น
ไม่ต้องตีความนิดหนึ่งก็จะ
มันเป็นซ่อนใช่
ได้เหมือนกันอืม
มันเป็น
อยู่ที่ว่าเราจะเอาซ่อนหรือไม่ซ่อนเท่านั้นแหละ
เงื่อนงำเออแค่นั้นเอง แค่นั้นเองได้ก็ลองไปร้องอีกประโยคนึงดูฮะ
อ่า ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูว่าพอฟังยาวๆแล้วไหนฟังแล้วแบบเฮ้ยไม่ต้องซ่อนมาก
อะไรโอเค
อ่า
หรือ
กว่ากัน
อะไรอย่างเงี้ยได้
อะไรเงี้ย
ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวไปลองก่อน
โอเคครับ
<laughs> เลยมาทบทวน อยู่กับนาฬิกาที่เดินไป อยู่กับใจที่วุ่นวายสับสน
คือสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเพลง เอาเป็นว่าเพลงนี้แล้วกัน วินไม่ต้องปรับตัวเพราะว่ามันเป็นเพลงที่มาจากตัวเขาไง
อืมอืม
คือถ้าเป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์แต่งให้ หรือจัดทีมแต่งเพลงขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
มันคงต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี่คือทั้งคอนเซปต์ทั้งทำนอง
อืม
ทั้งโครงสร้างก็คือเป็นอะไรที่วินเขาค่อนข้างชอบ
อืม
นะฮะ
จริงครับจริง สบายเลย ก็พอส่งไปให้เขาก็เหมือน เหมือนบอกว่าเนี่ยเขาทำเติมเติมมาให้วินแบบ เหมือนจะมีเสียงคีย์บงคีย์บอร์ดอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนิดหน่อยเป็นบรรยากาศอะไรเงี้ยแล้วก็ให้วินให้ผมเข้าไปผมก็เข้าไปเอ้ย เอ้ยพอว่ะ พอดีว่ะเหมือนต่อยอดจากของเรา แล้วก็แบบเออเดี๋ยวให้วินมาอัดกีตาร์หน่อยนะลายกีตาร์อะไรเงี้ยลายกีตาร์ลายเมโลดี้ผมก็ไปคิดกันตรงนั้นลายกีตาร์แบบพวกรายละเอียดนะครับ ก็แบบนั่งนั่งหากันว่าเอ้ยลูกประมาณนี้อ่ะลูก feel ประมาณนี้เออเล่นแล้วดีเอาลูกนี้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่อยู่ในเพลง ลูกเมโลดี้นั่นแหละใช่ ทำด้วยกัน <laughs>